หน้ากากทาทั่วๆ ลองมองคนอื่น ทำผ้าดีๆทำผ้าดีๆทำผ้าดีๆ ถูชิ้นอื่นเลย ชิ้นอื่น
ที่ไหนอ่ะ
ข้างหน้า ถูเลย เปลี่ยนเปลี่ยนถึงฝั่งนี้
มือดำ มือดำ
อ่ะเปลี่ยนฝั่งเลยลูกมาขยับมา อ่ะขยับมาเลยถูเลย ถูเลยถูทั่วๆถูทั่วก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเน้นถูให้น้ำยามันทั่วก่อนเคลือบทั่วอ่ะเปลี่ยนชิ้นเปลี่ยนชิ้น เปลี่ยนชิ้นถูให้ทั่ว บนเลยบนหน้ากากใต้หน้ากากลูก
จะได้
ใต้หน้ากาก อ่ะขยับมาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนชิ้นเปลี่ยนชิ้น เปลี่ยนพอบอกไม่ได้อ่า เปลี่ยนชิ้น
จะได้
อ่ะชิ้นนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่ะนี่เร็วดีๆอย่ามัวนอน สวยไหม ยิ้มหน่อยสิ